สวัสดีครับ มาส่องอากาศประจำเช้าวันศุกร์ที่ สิบสอง ธันวาคมกันนะครับพี่น้อง ลักษณะอากาศในวันนี้คร่าวๆก็คือความเย็นยังอยู่ในหลายพื้นที่แต่มีความชื้นแทรกเข้ามาแบบมีนัยสำคัญนะฮะ ข้อสังเกตพิเศษที่ผมอยากจะเน้นย้ำเตือนพี่น้องก็คือการตกจริงของฝนในหน้างานหรือในพื้นที่จังหวัดของท่านอาจจะไม่ตรงกับโมเดลคาดการณ์สักเท่าไหร่สาเหตุเพราะว่าฝนชุดนี้เกิดจากการยกตัวไปตามแนวการเคลื่อนของแนวสอบนะฮะ หรือแนว convergence นะฮะมันก็คือลายเส้นของคลื่นกระแสลมเป็นหลักนะฮะที่บิดพลิ้วไปมาได้นั่นเอง ดังนั้นวันนี้พี่น้องต้องมองแนวทางกว้างๆนะครับพื้นที่ไหนไม่มีชื่ออาจจะมีฝนตกเพิ่มได้หรือจังหวัดที่มีการระบุชื่อนั้นอาจจะฝนไม่ตกก็ได้ขึ้นอยู่กับการสะบัดของหางคลื่นลมนั่นเองครับ เริ่มกันที่ฐานข้อมูลแรกนะฮะเพื่อแผนแผนที่ความกดอากาศผิวพื้นเนี่ยที่เห็นนะครับ จากภาพกราฟิกนะฮะทุกท่านจะเห็นเส้นไอโซบาร์หรือเส้นความกดอากาศเท่ากันนะฮะวันนี้แม้ว่าตัว High Pressure หรือมวลอากาศเย็นก้อนหลักจะเริ่มอ่อนกำลังลงไปนะฮะ แล้วก็มีการถอยร่นกลับไปแต่จุดที่ต้องสังเกตให้ดีนั่นก็คือเส้น หนึ่งพันสิบสอง เฮกโตปาสคาลหรือเส้นความกดสูงนะฮะยังคงมีความเก๋าเกมอยู่นะครับในวันนี้ เขายังคงลงลึกไปสุดนะฮะปกคลุมยาวมาถึงพื้นที่ภาคใต้ตอนบนซึ่งอิทธิพลของเส้น หนึ่งพันสิบสอง นี้แหละครับก็ยังคงทำหน้าที่เป็นผ้าห่มบางๆนะฮะ ส่งผลให้อากาศประเทศไทยโดยทั่วไปยังคงมีความแห้งและสัมผัสได้ถึงความเย็นในช่วงเช้าอยู่ครับ คราวนี้เรามาดูตัวแปรกันนะครับพี่น้องสองตัวแปรนะครับตัวแปรที่สองนะครับการพัดของกระแสลมระดับล่างวันนี้โซนประเทศไทยตอนบนเหนืออีสานกลางตะวันออกลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะพัดในเกณฑ์ปานกลางแต่การพัดนั้นมาจากทิศตะวันออกเป็นหลักเห็นไหมครับพี่น้องผ่านบริเวณทะเลมากกว่าบริเวณบก นั่นก็คือเนื้อลมจะมีความชื้นแทรกผสมเข้ามาเป็นส่วนใหญ่ ในขณะที่โซนภาคใต้หนังคนละม้วนเลยนะครับสำหรับแนวการพัด กระแสลมมีแถบสีเหลืองและแดงในบางช่วงแปลว่าลมที่พัดเข้าพื้นที่ภาคใต้นั่นก็คือลมพัดในระดับปานกลางถึงค่อนข้างแรงนะฮะ ซึ่งลมที่มีความเร็วลมระดับนี้ก็คือตัวจักรสำคัญในการหอบเอาความชื้นจากทะเลอัดเข้าสู่หาชายฝั่ง และที่สำคัญก็มีแนวสอบของกระแสลมสองทิศทางนะครับ บริเวณ สองทิศทางนะฮะจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยบริเวณพื้นที่ภาคกลางภาคใต้ตอนกลางด้วยครับ และถัดไปก็คือมาถึงไฮไลท์สำคัญนะฮะที่เขาเรียกว่า mastermind หรือผู้บงการของจริงนะฮะลมระดับบนที่ความสูง ห้าจุดห้า กิโลเมตร วันนี้ทิศทางการพัดของเขาก็ยังมีความซับซ้อนน่าสนใจมากนะครับพี่น้อง ทุกท่านก็มองการไหลของเส้นเส้นกระแสลมหรือที่เขาเรียกว่า streamline เห็นไหมครับด้านบนและด้านซ้ายของภาพของทุกท่านนะฮะภาพแผนที่เราจะเห็นคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก westerly trough นะฮะกำลังเคลื่อนตัวพาดผ่านพื้นที่ภาคเหนือนะฮะ ด้านขวาและด้านล่างก็มีกระแสลมตะวันออกเฉียงใต้นะฮะพัดตลบย้อนขึ้นมาเมื่อสองกระแสนี้นะฮะ พัดมาเจอกันมันก็ไม่ได้แค่ผ่านไปเฉยๆเลยหรอกครับแต่มันเกิดการเบียดตัวหรือที่เราเรียกว่า convergence ฮะทำให้เกิดแนวลมพัดสอบ ที่มีลักษณะโค้งงอนะฮะซึ่งเจ้ารูปทรงโค้งนี่แหละครับพี่น้องคือจุดที่จะเกิดการปั่นป่วนของอากาศทำให้เมฆฝนก่อตัวขึ้นได้แม้พื้นล่างจะยังคงมีความกดอากาศสูงคุมเชิงอยู่ก็ตามนะฮะก็อาจจะมีฝนโปรยปลายนะฮะในบางพื้นที่ก็อาจจะตกเยอะหน่อยนะฮะเพราะว่ามันสู้กันนะฮะระหว่างอากาศแห้งกับอากาศที่ยกขึ้นมา ดังนั้นเมื่อเราเอาข้อมูลความกดอากาศที่เริ่มคลายตัวเนี่ยครับมาผสมกับลมล่างที่พัดความชื้นบวกกับลมบนที่เป็นตัวจุดระเบิด ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นบนแผนที่คาดการณ์ฝน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะบนประเทศไทยในวันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ภาคเหนือและภาคอีสานนะครับแม้อากาศจะเย็นจากเส้น หนึ่งพันสิบสอง ถึง หนึ่งพันสิบหก ที่ยังคุมอยู่นะฮะแต่การแทรกตัวของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกที่พัดยกท็อปจะทำหน้าที่เหมือนเครื่องปั๊มน้ำนะฮะพี่น้องที่คอยดึงอากาศ ให้ลอยตัวขึ้นสร้างเมฆฝนแทรกซึมเข้ามาในพื้นที่อากาศเย็นทำให้ เกิดลักษณะอากาศแบบหนาวปนฝนได้นั่นเองครับ ภาคกลางและภาคตะวันออกนะฮะได้รับอิทธิพลจากปลายหางของแนวลมสอบประกอบกับลมล่างเริ่มนำความชื้นเข้ามาได้มากขึ้นก็ทำให้มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองกระจายตัวได้นะครับ สำหรับพื้นที่ภาคใต้วันนี้ก็คือพื้นที่ที่เริ่มรับบทหนักครับเพราะเจอปัจจัยการยกนะฮะจากกระแสอากาศสองด้านนะครับด้านล่างเจอลมมรสุมพัดสอบกำลังค่อนข้างแรงนะครับอัดความชื้นเข้าฝั่ง ในขณะที่ด้านบนเจอลมตะวันออกในระดับบนนะครับคอยเสริมแรงยกตัวแม้ว่ากำลังจะไม่มากก็ตามส่งผลให้การตกของฝนในภาคใต้วันนี้จะเริ่มครอบคลุมพื้นที่กว้างขวางนะฮะแล้วก็มีปริมาณในระดับปานกลางขึ้นไปจนถึงหนักได้บางแห่ง โดยจากโมเดลคาดการณ์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าวันนี้ สิบสอง ธันวาคมถึง เจ็ดโมงเช้าวันพรุ่งนี้ สิบสาม ธันวาคม ภาคเหนือนะฮะพี่น้องอุณหภูมิก็จะเพิ่มขึ้นนะฮะเพิ่มขึ้นประมาณหนึ่งองศานะครับช่วงเช้ายังสัมผัสอากาศเย็นถึงหนาวเฉลี่ยทั้งภาค สิบสามถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสและก็อย่างที่วิเคราะห์ไปครับ ก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดลำปางพะเยาน่านอุตรดิตถ์ กำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ ภาคอีสานนะฮะอุณหภูมิเพิ่มขึ้นนะฮะหนึ่งองศาโดยประมาณนะครับช่วงเช้าอากาศเย็นเฉลี่ยทั้งภาค สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาและจะมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่ครับเน้นโซนรอยต่อนะฮะและก็ตอนล่างก็ได้แก่เลยหนองคายหนองบัวลำพูชัยภูมิและนครราชสีมา ภาคกลางอุณหภูมิเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ ประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง องศานะครับ ช่วงเช้าอากาศเย็นสบายนะครับ เฉลี่ยทั้งภาค ยี่สิบถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส แล้วก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนใหญ่ก็ตกได้บริเวณด้านตะวันตกและตอนล่างนะครับ ก็คือพื้นที่จังหวัดลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกอุณหภูมิเพิ่มขึ้นนะฮะ ช่วงเช้าอากาศปกติเฉลี่ยทั้งภาคก็ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส แล้วก็จะมีฝนนะฮะ ฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี และจันทบุรี พื้นที่ภาคใต้อุณหภูมิทรงตัวนะครับพี่น้องช่วงเช้าอากาศปกติเฉลี่ยทั้งภาค ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส แต่เรื่องฝนต้องระวังครับ วันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ ตกหนักนะ ตกปานกลางถึงหนักได้นะครับ ก็ตกได้บริเวณชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ตรัง สตูล สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส สำหรับภาคใต้บนนั้นก็อาจจะเป็นประจวบคีรีขันธ์ช่วงอำเภอที่อยู่ด้านล่างอย่างบางสะพานนี่ครับ สปป.ลาวนะครับอุณหภูมิก็เพิ่มขึ้นนะฮะ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสช่วงเช้านะฮะ อากาศหนาวยังหนาวอยู่นะครับ อุณหภูมิเฉลี่ย เก้าถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส และจะมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่นะฮะ ตกได้บริเวณแขวงบ่อแก้ว หลวงน้ำทา อุดมไซ พงสาลี หลวงพระบาง เชียงขวาง และหัวพัน ส่งท้ายกันที่พี่น้องชาวเรือนะฮะ คลื่นลมในทะเลฝั่งอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง หนึ่ง เมตร แต่ตอนล่างคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ ส่วนฝั่งอันดามันตอนบนคลื่นสูง หนึ่ง เมตร และอันดามันตอนล่างคลื่นสูงไม่เกิน หนึ่ง เมตร สวัสดีครับ